สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงสมาชิกใหม่นะคะ ที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวสติกเกอร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์กันน้ำนะคะ เป็นเนื้อพลาสติก พี วี ซี ค่ะของที่ร้านนะคะ เน้นเป็น พี วี ซี กันน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ แบบเนื้อกระดาษเราไม่ได้มีบริการนะคะ ลูกค้าอ่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับขนาดสติกเกอร์แล้วกันนะคะที่ อ่าไม่เกินหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาท แล้วก็เป็นลักษณะไดคัตทรงรีนะคะ แล้วก็ ใส่เฉพาะข้อความเล็กน้อย แล้วก็เบอร์โทรเป็นหลักเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อสำหรับลูกค้าที่ กำลังอยากจะทำสติกเกอร์แปะนะคะ อยากจะมีแค่เบอร์โทร อันนี้คือเหมาะเลยนะคะ แบบมีเบอร์โทรอย่างเดียวเลยไซส์เนี้ยก็คือเหมาะมาก แล้วก็ต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณหกสิบสตางค์ต่อดวง เมื่อหารเป็นต่อตารางเมตรนะ ก็คือจะมีจำนวนอยู่ แต่ว่าหารเป็นต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดสตางค์เองค่ะ ต่อดวงนะคะห้าสิบแปดสตางค์เองที่เห็นอยู่ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยก็เลือกใช้ลายแบบ template ของเรานะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งกดมาเจอคลิปนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่า ตัวสติกเกอร์นะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่มีไฟล์แบบเนี่ย ลูกค้าเลือกใช้ลายแบบ template เหมือนลูกค้าท่านนี้ได้นะที่กำลังรีวิวอยู่นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ลาย template ของทางร้านนะ แล้วก็ ให้เราเนี่ยใส่ข้อความนะคะ เปลี่ยนเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ไดคัตเป็นรูปทรงรีนะคะ ด้วยขนาด ตัวนี้ที่มารีวิวเนี่ยขนาดเป็นทรงรีนะคะสองคูณ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ รองรับข้อความเท่านี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใครเน้นแบบนี้นะคะ แนะนำอันนี้คือห้าสิบแปดสตางค์นะคะ ต่อดวงนะคะ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราจะลองเอามาลองแปะกับกล่องขนมนะคะ กล่องขนมน่าจะเป็นอ่าขนาดที่อ่าพอที่จะแปะแล้ว คือต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เน้นใหญ่นะคะ ตัวนี้คือเน้นต้องการให้มีแค่เบอร์เบอร์โทรเบอร์โทรอย่างเงี้ยถ้าแบบเบอร์โทรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราอ่าแปะแล้วแล้วสามารถตอบโจทย์เรื่องของต้นทุนที่ถูกลงนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่อยากได้ต้นทุนที่ประมาณบาทกว่านะลองมาใช้เป็นขนาดไซส์ประมาณสองคูณ สองจุดห้า อย่างที่อยู่ในคลิปวันนี้ที่เป็นไดคัตทรงรีเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดสตางค์ต่อดวงเองนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ รวมถึงขวดด้วยนะคะท่านใดที่ ต้องการจริงๆอันนี้คือต้องบอกว่าเน้นลดต้นทุนนะคลิปนี้ทำมาเพื่อลดต้นทุนเลยเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็ทุกคนก็อยากจะลดต้นทุนลงมานะคะอยากจะแค่ใส่เบอร์โทรแล้วก็อาจจะเป็นข้อความนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะแกะให้ดูนะคะไซส์นี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าดูจากนิ้วมือเนี่ยก็จะรู้ว่าไม่ได้ใหญ่มากเลยนะคะแต่เรามาแปะดูนะว่าบนอ่าบนบนบนบรรจุภัณฑ์เนี่ยเวลาแปะแล้วมันจะมองเห็นประมาณไหนนะคะบางท่านแบบอยากได้เล็กๆลดต้นทุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามไถ่กันมาใน inbox นะก็เลยทำมาเป็นอีกคลิปหนึ่งให้กับคุณลูกค้า เนี่ยค่ะประมาณนี้นะ แปะให้มันตรงๆนิดนึงอ่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่เล็ก อืม จะว่าเล็กไปไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตอบโจทย์ในส่วนของการใส่เบอร์โทรแล้วกันนะคะ เบอร์โทรแน่นอนเห็นชัด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำเบอร์โทรแล้วก็อาจจะชื่อเป็น เอ็น เอ็น เค อะไรประมาณนี้ คือก็ยังสามารถที่จะรองรับได้นะคะ กันน้ำนะคะตัวนี้รวมถึงกล่องขนมแบบนี้ด้วยค่ะ กล่องขนมแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ กล่องขนมสามารถแปะได้ไหม แปะได้ค่ะ นี่เลย เหลือเขาก็แปะกันตรงกลางเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะลูกค้า ช่วงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อยากจะลดต้นทุนหลายๆอย่าง รวมถึงวัตถุดิบ รวมค่าสติ๊กเกอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบเหมือนกันที่จะค้าขายกันในช่วง เอ่อ เศรษฐกิจกันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะทำเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยก็ได้เลือกปริ้นขนาดตามรีวิวอย่างที่บอกเลยนะคะ ได้ใช้งานไปนะคะ ซึ่งดวงหนึ่งประมาณแค่ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด สตางค์ ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะ ก็ในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีจัดโปรโมชั่นนะคะปริ้นกันอยู่นะคะ ซึ่งของเรานะคะรับปริ้นเริ่มต้นที่หนึ่งตารางเมตรนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเช็คกับ ทางทางไลน์นะคะ เช็คไปทางไลน์อีกทีนึงว่าตอนนี้ราคาเดือนนี้โปรโมชั่นเนี่ยเดือนเท่าไหร่เดือนนี้ราคาอยู่ที่ตารางเมตรละเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคลิปนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ ได้เห็นนะว่าขนาดเท่านี้จะแปะอะไรได้บ้างวันนี้มาทำให้แล้วนะคะ ก็คือ ลดต้นทุนได้แน่นอน แล้วก็เหมาะกับใส่เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรข้อความสักสองคำอย่างคำว่า เอ็น เอ็น อย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเล็กไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็องค์ประกอบด้วย แล้วก็แนะนำว่าอาจจะไม่ต้องมีกรอบอะไรเข้ามาให้วน วนสายตานี่อาจจะเล่นสีเอา อาจจะเล่นสีพื้นหลังแทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในช่วง แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของสติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อทึบขาวเงานะคะ ลูกค้าคะเป็นเนื้อทึบขาวเงา เวลาแปะเราจะไม่อ่ามันจะไม่มองเห็นนะคะ เวลาแปะเห็นนะคะ เวลาแปะก็มองไม่เห็นเนาะอ่าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์ของเรา ในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่เราจะมานำเสนอนะคะ วันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ